สวัสดีค่ะนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าท์มันส์คันปากนะคะ วันนี้พี่เต๋าอยู่คนเดียวนะคะ น้องโอมเขาไม่มานะคะเขาทิ้งให้เราอยู่คนเดียวอีกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่เต๋าเขาลาไปเวียดนามนะคะ อาทิตย์หน้าฝากบอกรันไว้ด้วยว่าจะไปฮ่องกงด้วยนะคะ <laughs> ไปฮ่องกงนะคะ ไปล่องเรือสำราญกับทางทีวีพูลด้วยนะคะอ่ะช่วงแรกช่วงนี้เมื่อคืนคนเข้ามา inbox เข้ามาถามพี่เต๋าเยอะมากเกี่ยวกับกาแฟมิลลี่คอฟฟี่นะคะ มิลลี่คอฟฟี่เนี่ยนะคะ ใครที่อาจจะอยากจะดื่มกาแฟหรืออาจจะไม่อยากดื่มกาแฟเอาฟังไว้ก่อน คนที่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนัก บางคนผอมมาแล้วแล้วก็อยู่ๆก็เอ๊ะน้ำหนักทำไมมันขึ้นนะคะ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ อันนี้มันดื่มได้หมดนะคะ แล้วก็รสชาติมันอร่อยถูกปากด้วยนะกาแฟตัวนี้เนี่ยนะคะ ยิ่งดื่มทำไมเอ๊ะมันผอมลง ผอมลง ผอมลง ใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ด วัน เจ็ด วันเราจะรู้เรื่องเลยว่าเอวเนี่ยมันมันเริ่มเล็กลงนะฮะ เพราะว่ามิลลี่คอฟฟี่เนี่ยมันแตกต่างจากกาแฟทั่วไปที่ขายอยู่ตามท้องตลาด คือมิลลี่คอฟฟี่เนี่ยเขาจะเป็นกาแฟที่ใส่ psyllium husk psyllium husk คือสารสกัดที่เวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะอิ่ม กินตอนนี้สิบโมงนิดๆเนี่ยนะคะ ถึง ห้าหกโมงเย็นก็ยังไม่หิว นั่นหมายความว่าคุณต้องผอมแน่นอน เพราะถ้าเกิดคุณไม่เอาอะไรใส่เข้าปากยังไงก็ต้องผอม เพราะว่าหลักของการลดน้ำหนักที่ดีนอกจากการออกกำลังกาย หรือถ้าเกิดคุณไม่มีเวลาการออกกำลังกายแล้วเนี่ย การอะไรไม่เอาอะไรเข้าปากไปเคี้ยวไปกินเนี่ยนั่นก็คือผอมแน่นอน ตัวนี้มันทำให้รู้สึกว่า ไม่อยากกินอาหาร ไม่อยากกินข้าวนะฮะนั่นก็มี psyllium husk นอกจาก psyllium husk แล้วมีสารสกัดจากถั่วขาวที่จะไปดักจับนะคะแป้งนะคะน้ำตาลนะคะแล้วก็อีกสารอีกตัวหนึ่งนะคะนั่นก็คือสาหร่ายสไปรูลีนาสาหร่ายตัวนี้เมื่อคุณผอมแล้วหลายคนบอกว่าทำไมกินยาลดความอ้วนมันโทรมแต่ว่าตัวนี้จะไม่โทรมนะคะเพราะมันไม่ใช่ยาลดความอ้วน มันจะทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยกระปรี้กระเปร่าแล้วก็สดชื่นด้วยเช่นเดียวกันนะฮะและที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือช่วยในเรื่องของการระบาย เพราะว่าถ้าเกิดเรากินอะไรเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ถ่ายออกมา มันไม่ขับออกมาหรือท้องผูกเนี่ยมันก็ไปกองอยู่เป็นน้ำหนักในตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะช่วยในเรื่องของการระบาย กินก่อนลดก่อน กินไวลงไว ไม่ว่าคุณจะน้ำหนักเท่าไหร่ลองดูนะคะ โดยส่วนตัวพี่พี่ใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ด วัน พี่กินมิลลี่คอฟฟี่นะคะพี่กินมิลลี่คอฟฟี่เจ็ดวัน แล้วพี่ก็บอกกับทางทีมงานเลยบอกว่าของจริง ราคาไม่แพง ราคาไม่แพงนะคะวันนี้มาพร้อมโปรเลยนะคะหนึ่งกล่องมี สิบสอง ซองนะคะ ราคาเพียง สองร้อยสามสิบเก้า บาท สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะคุณผู้ชมหนึ่งกล่องถ้าคุณผู้ชมมีความรู้สึกว่าฉันมีงบน้อยคุณผู้ชมซื้อไปหนึ่งกล่องก่อนสองร้อยสามสิบเก้า บาท แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมกลัวว่าถ้าเกิดสินค้าเนี่ยมันจะผลิตไม่ทันซื้อเป็นเซ็ตเรามีด้วยซึ่งก็ไม่แพงด้วยเช่นเดียวกันสองกล่องจากราคาปกติจากราคาปกติเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเราลดให้คุณผู้ชมเหลือเพียง สี่ ร้อยสามสิบเก้า บาท ลดไปเกือบครึ่งนะคะแล้วก็แถมฟรีแก้วกาแฟให้ในข้างหน้าให้อีกหนึ่งใบนะคะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมบอกว่าไหนๆก็ซื้อแล้วเคยกินมาแล้วมันลงจริงมันลดจริงมันเพรียวจริงมันเรียวจริงนะคะสามกล่องราคาเต็ม หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทไม่ขายนะไม่ขายนะเขาขายเพียงห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบแล้วก็ฟรีแก้วกาแฟให้อีกหนึ่งแก้วคุณผู้ชมสั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยอย่าช้าเพราะว่าสินค้ามันเคยหมดไปแล้วแล้วก็มันก็หมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลยนะพี่บอกเลยเหมือนยาสีฟันน่ะมันหมดแล้วหมดเลยนะคะและตัวนี้ก็จะรอคิวที่จะหมดแล้วหมดเลยด้วยเช่นเดียวกัน ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หก ย้ำอีกรอบนะคะเผื่อใครจดไม่ทันถ่ายรูปไว้เลยนะ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หก ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หก นะฮะ ไลน์นะคะมิลลี่อ่าเก้าเก้าขีดหนึ่งนะคะแล้วก็สแกน คิว อาร์ code นะคะ Facebook มิลลี่ Coffee นะคะเป็นเพจบริษัทนะคะแล้วก็ TikTok มิลลี่ เก้าสิบเก้าขีดหนึ่งนะฮะเข้าไปได้เลยนะฮะพี่บอกเลยว่าถ้ายังหิวอยู่ก็แสดงว่ากระเพาะของคุณต้องมีปัญหาแต่ฉันกินแล้วไม่หิวแต่ฉันกินแล้วทำไมหน้าท้องมันยุบแต่ฉันกินแล้วทำไมแขนมันเรียวขึ้นนะฮะเพราะว่าการกินตัวนี้ทำให้เราอิ่มนะฮะอ่ะอย่าลืมนะฮะศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หก มิลลี่คอฟฟี่ตามโปรเลยสแกนกันได้เลยไม่ ถ้าจะมา inbox มาถามก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดสะดวกตอบก็จะสะดวกตอบให้แต่ถ้าเกิดไม่สะดวกก็โทรไปได้เลยนะคะอามากันที่ข่าวบันเทิงข่าวแรกแล้วกันนะคะ ข่าวแรกนะเขาบอกว่าเออนี่เลยนะคะเขาบอกว่าอะไรอะข่าวของอิงฟ้าเหรออิงฟ้าเคลียร์ดราม่าชุดที่ใส่ก่อนวีนาซิงใช่ไหมใส่ก่อนใส่หลังวีนาซิงใช่ไหมก็เห็นอยู่ในเพจนางงามเขาคุยกันอยู่นะแต่เขาใส่สวยทั้งคู่นะ ล่าสุดนะในเพจนางงามนะเกิดดราม่าขึ้นมาที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้เพราะมีการโพสต์รูปนะคะเทียบระหว่างอิงฟ้ากับ ใส่ชุดราตรีนะคะสวยงามซึ่งก็มีแฟนนางงามเนี่ยเปรียบว่า ใคร ใส่ก่อนนะคะใครใส่หลังนะคะเขาบอกว่าหรือว่าอย่าหาเทียบนะคะแค่รองสองประเทศกับรองหนึ่งนานาชาตินะคะอันนี้เขาพูดเองไม่ใช่กูพูดนะคะเดี๋ยวไปหาว่ากูพูดนะคะแต่จริงๆแล้วดูจากรูปสวยทั้งคู่นะคะน่าจะเป็นชุดร้านเดียวกันสวยทั้งคู่นะคะสวยทั้งคู่วีนาซิงแต่งอย่างนี้แล้วก็จะเหมือนมิสอินเดียยูนิเวอร์สนะคะจะเหมือนพวกสุมิตาเซนแอชวายาราย จะเหมือนปริยังกาโชปรานะคะยุคตามูฮีนะคะซึ่งพวกนั้นถ้าเป็นมิสยูนิเวิร์สแล้วก็มิสเวิลด์ส่วนน้องอิงฟ้าเนี่ยนะคะก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะก็จะสวยเป็นสาวเอเชียนะคะก็สวยคนละแบบค่ะถามว่าจะตอบว่าไม่สวยก็คงจะไม่ได้เพราะก็สวยทั้งคู่นะคะซึ่งในเฟซของสาวอิงฟ้าก็ได้เคลื่อนไหวโดยโพสต์ว่านะคะชุดแบรนด์นี้ดังมากนะคะในวงการศิลปินและก็นางงาม เขาบอกว่าตอนเลือกฟ้าไม่ได้กลัวชุดนี้เรื่องใครใส่ก่อนใส่หลังทุกคนมีความสวยเป็นของตัวเองอะถูกต้องไม่ว่าจะเป็นบริบทไหนการเปรียบเทียบคือการบ่งชี้ให้เห็นถึงว่าวุฒิภาวะของผู้คิดมากกว่าแต่น้องอิงฟ้ามันก็ไม่ได้ลูกคนมันก็ต้องจับมาเปรียบเทียบกันในเมื่อหนูอยู่ในวงการนางงามแล้วชุดมันดันคล้ายกันใครใส่สวยใส่ก่อนใส่หลังไม่สำคัญแต่ใส่สวยทั้งคู่โอเคนะลูกนะเขาบอกว่านี่เลยส่วนตัวก็ใส่แล้วมั่นใจนะคะชอบชุดนี้แล้วก็หวังว่าใครจะที่จะเอาไปไปใส่เนี่ยก็อย่าไปสนกับคำคนอื่นเพราะเป็นชุดสวยๆที่ใครๆก็เขาบอกว่าใส่ได้นะคะไม่ใช่แค่ฟ้าหรือว่าใครก็ตามนะคะอ่ะถูกต้องนะคะเขาบอกว่านี่เลยนะคะก็สวยทั้งคู่ค่ะเราก็ต้องยอมรับนะอิงฟ้าเขาใส่สวยเขาจะถ้าเกิดเราไม่รู้อิงฟ้าเราก็นึกว่าเป็นดาราฟิลิปปินส์นะคะเป็นดาราฟิลิปปินส์ เป็นเป็นนางงามฟิลิปปินส์เป็นดาราฟิลิปปินส์นะคะแต่ถ้าเกิดเราไปมองที่น้องวีนาใส่น้องวีนาก็จะกลายเป็นมิสเวิลด์นะคะเป็นมิสเวิลด์มิสยูนิเวิร์สนะคะเป็น สุมิตราเป็นปริยังกานะคะเป็นยุคตามูฮีนะคะก็เป็นคนละแบบค่ะชุดนี้ใครๆก็ใส่ได้เพราะว่าชุดนี้มันเป็นแบรนด์เหมือนกับเราใส่แบรนด์อ่า high brand มันก็มีโอกาสที่จะชนกันแต่ว่าสวยของใครของมันแต่ทั้งสองคนใส่สวยเหมือนกันค่ะนะคะอ่ะจับตาสายแข็งนะคะแห่งเอเชียนะคะสู้กันอย่างเขาบอกว่า ยิบตาเพื่อลุ้นมงนะคะมาที่ฝั่งมิสแกรนด์นะคะซึ่งมีในแต่ละประเทศตอนนี้เนี่ยก็ได้ให้นางงามเนี่ยเขาบอกมาเปรียบเทียบกันทำให้บางเพจนางงามก็นำรูปนะคะมาประชันเพื่อให้แฟนๆนางงามเนี่ยนะคะมาวิเคราะห์มาวิเคราะห์หรือมาด่ากันวะมาวิเคราะห์มาเชียร์กันไปก่อนนะคะอย่างเช่นเพจกระทรวงนางงามก็ได้โพสต์ภาพนะสี่สาวงามนะคะโดยมีมิสแกรนด์อินโดนีเซียนะคะอินโดนีเซียเนี่ยเป็นอินโดนีเซียสวยเนาะมิสแกรนด์ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์น่ารักเหมือนดาราเลยนะคะน่าสวยนะคะน่าจะเป็นลูกผสมนะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะคะแล้วก็มิสแกรนด์เวียดนามนะคะสวยคนละแบบค่ะสวยคนละแบบแต่ชอบมงกุฎนะมงกุฎสีทองนี่มันสวยมากเลยนะคะสวยคนละแบบค่ะนะคะสวยคนละแบบ อ่าถ้าถ้าถ้าให้ก็ต้อง ฟิลิปปินส์ไหมอะ ฟิลิปปินส์นะ ฟิลิปปินส์กับอินโดนะเราต้องยอมรับในการโมนางงามของอีวานนะคุณอีวานชัยแท้เขาโมนางงามเก่งมากเลยนะเออนะคะอ่ะเรามาดูในฝั่งของ Miss Universe นะคะซึ่งตอนนี้ก็กระแสกำลังร้อนแรงไปทั่วโลกเลยนะคะ เขาบอกว่าสายสะพายตัวแม่จากเอเชียชิงมงเอเชียนะคะชิงมงกุฎ Miss Universe นะคะ ก็อินเดียเพิ่งได้ไปเมื่อวันก่อนนะคะอินเดีย อินเดียถ้าพี่เต๋าพูดอย่าโกรธนะห้ามโกรธแม่นะลูกนะอินเดียคนนี้เหมือนกระเทย อินเดียคนนี้รูปด้านบนเป็นกระเทยนะคะเหมือนกระเทยเลยนะคะเห็นน้องๆเขาก็พูดกันบอกแม่เหมือนกระเทย นะคะ อ่าแต่เขาถามว่าเขาสวยไหมเขาสวยแต่เขาเหมือนกระเทยที่ยัง take ยาไม่ครบฮอร์โมนนะคะ take ยาคุมยังไม่ครบไม่ครบไม่ครบโดสนะคะเหมือนกระเทยอ่ะขอภาพใหญ่หน่อยค่ะเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ชัดๆเลยนะคะ ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์คนนี้สวยค่ะสวยนะคะสวยเป็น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 เอเชียที่สวยนะคะแต่ถ้าสอบถามในความรู้สึกพี่เต๋านะคะถ้าถามในความรู้สึกพี่เต๋าพี่เต๋ายังไม่รู้สึกตื่นเต้น เห็นแล้วรู้สึกว่าก็ฟิลิปปินส์ก็แค่นั้นนะคะแต่ถามว่าสวยไหมสวยแต่ฉันไม่สะดุ้งนะคะสวยแต่ดิฉันไม่สะดุ้งนะคะ เออแล้วดูรูปข้างบนดิอินเดียเหมือนกระเทยนะคะอ่ะมากันที่ประเทศไทยอันนี้ก็ไม่ได้อวยนะคะเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่าตอนนี้โพลอันดับหนึ่งของโลกก็คือไทยแลนด์แดนสยามนะคะ แอนโทเนียโพซิลเนี่ยนะคะเราก็ต้องยอมรับว่าสวยกับอินเดียแล้วก็สวยกับฟิลิปปินส์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะดูจากรูปนะคะความเป็น queen ความเป็นนางพญามาเต็มเหนียวนะคะทั้งชุดว่ายน้ำ swimming suit นะคะแล้วก็ชุดที่ใส่สายสะพายนะคะความเป็นนางพญามงกงมงกุฎทรงผมรอยยิ้มความมั่นใจนะคะต้องบอกว่าเกินร้อยนะคะแต่ถามว่าอินเดียเขาก็มั่นใจไหมมั่นใจแต่ว่าติดอย่างหนึ่งคือน้องเหมือนกระเทย ฟิลิปปินส์สวยไหมสวยแต่พี่ยังไม่สะดุ้งนะคะพี่ยังไม่สะดุ้งนะคะถ้าเกิดสะดุ้งแล้วก็จะบอกนะคะเพราะว่าปกติเดี๋ยวฟิลิปปินส์เขาจะสวยๆนะคะในตระกูลบีดีมินี แต่ถามว่าคนนี้สวยไหมสวยสวยมากด้วยแต่ไม่สะดุ้งวันนั้นเอามานั่งตัดสินอยู่คนหนึ่งก็เห็นตัวจริงแล้วนั่งใกล้ๆกันก็เฉยๆนะที่ตกรอบอ่ะก็เฉยๆไม่สะดุ้งไม่สะดุ้งเลยนะคะเห็นแล้วก็ ไม่ ไม่รู้สึกว่าอยากจะมองซ้ำก็มองครั้งเดียวก็ผ่านจบนะครับเพราะนั่งนั่งนั่งติดกันเลยค่ะนั่งติดกันแล้วก็เห็นน้องก็เล่นแต่มือถือไม่เห็นใช่คะแนนใครเลยนะคะอ่ะนะคะก็ นั่นแหละค่ะก็ตามนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมขานะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันใช่ไหมลัน อ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะความสวยของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสวยฉันกับสวยเธออาจจะไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็มาช่วยกันวิเคราะห์นิดหนึ่งนะคอมเมนต์กันเยอะๆเลยนะคะว่าตกลงเนี่ยไอของใครสวยกว่ากันระหว่างไทยฟิลิปปินส์แล้วก็อินเดียนะคะส่วนของฝั่งมิสแกรนด์นี่ก็ต้องยกให้ฟิลิปปินส์เขาฟิลิปปินส์เขาสวยจริงกับอินโดนะคะเพราะว่าอีวานเขาโมเด็กเก่งนะฮะแต่ถ้าเกิดใครอยากรูปร่างดีนะพี่เต๋าบอกเลยนะพี่เต๋าบอกเลยนะซองแรกก็รู้เรื่องแล้วรู้เรื่องหมายความว่าคุณจะอิ่ม แล้วก็ไม่หิวทำไมเขาถึงกล้าใช้คำว่าเป็นกาแฟที่ทำให้รูปร่างของคุณกลับมาดีกว่าเดิมไม่ใช่ดีเท่าเดิมนะมันดีกว่าเดิมเพราะว่าเขาใส่สารสกัดเนี่ยนะถ้าเกิดใครอยู่ในวงการเคเบิลทีวีขายของอยู่ในธุรกิจเคเบิลทีวีจะรู้เลยว่า psyllium husk จะทำให้เราอิ่ม นะคะ psyllium husk ใส่ไปในกาแฟดื่มไปเสร็จปั๊บจะทำให้เราอิ่มนี่ยังไม่ได้ดื่มเลยเนี่ยอยากดื่มเหมือนกันเพราะว่ามันจะอิ่มไปถึงตอนเย็นเลยนะคะแล้วก็สารสกัดจากถั่วขาวจะช่วยดักจับแป้งนะคะแล้วก็น้ำตาลนะคะจริงๆแล้วก็ไม่มีน้ำตาลแต่ร่างกายเราบางทีเราก็ไม่รู้ว่าบางทีมันกินข้าวเข้าไปมันก็มีน้ำตาลเข้ามาด้วยนะคะมันจะไปดักจับสไปรูรีน่านะคะทำให้เราไม่โทรมนะคะแล้วก็ผลส้มแขกช่วยในเรื่องของการระบายนะคะกินยังไง สุดท้ายถ้าเกิดมันยังไปอยู่ในท้องมันไม่ยอมขับออกมามันก็เป็นเสมือนน้ำหนักนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นมันต้องระบายออกไปกินตัวนี้นะคะพี่เต๋าบอกเลยว่าตอนเช้าคุณจะถ่ายแบบปกติแต่ก็ถ่ายอย่างมีความสุขแล้วก็ไม่ท้องผูกด้วยนะคะของดีมีจำนวนจำกัดไม่ได้มีเยอะนะคะมาพร้อมโปรหนึ่งกล่องสองร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะหนึ่งกล่องมีสิบสองซองอ่ะคุณลองไปก่อนหนึ่งกล่องถ้าคุณลองแล้วคุณติดใจคุณซื้อสองกล่องก็ได้ ราคาเต็มเนี่ยเกือบพันก็คือเจ็ดร้อยแปดสิบเขาลดเหลือสี่ร้อยสามสิบเก้าแถมแก้วให้หนึ่งใบแต่ถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะขายดีแล้วมันก็ขายหมดซึ่งมันกำลังจะหมดแล้วสามกล่อง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทเขาไม่ขายนะเขาเหลือเพียงห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะแถมแก้วให้อีกหนึ่งใบ โทรศัพท์หยิบขึ้นมาหรือถ่ายรูปไว้เลยแล้วโทรไปที่เบอร์นี้เลยนะคะศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หก สี่ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หก ส่วนไลน์อะไรต่างๆมันอยู่ข้างล่างหมดแล้วคุณดูเอาเองแล้วกันนะคะส่วนใครอยากสั่งซื้อโทรไปเบอร์นี้นะคะ สี่ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า สี่ สาม หก ห้า หก นะคะแล้วจำชื่อเขาไปด้วยมิลลี่คอฟฟี่นะคะ อันนี้ของจริงนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ